จะเอาห่าอะไรมารวย เราทุกคนไม่ว่าจะทำงานออฟฟิศข้าราชการ วินมอไซค์ยาม แม่ค้าตลาดนัด ไม่มีวันหนีพ้นเรื่องเงินเฟ้อ มันกำหนดมาแล้วว่าต้องเป็นแบบนี้ ไม่มีวันจะชนะเงินเฟ้อได้เลย เงินเดือนขึ้นเฉลี่ย 1-2% ต่อปี แต่ถ้าปีไหนเศรษฐกิจไม่ดี เงินเดือนก็ไม่ขึ้น ไม่ตกงานก็บุญแล้ว แต่เงินเฟ้อขึ้นทุกปี เฉลี่ย 3% ตีลังกาคิดยังไง3ลบ2ก็แพ้อยู่ดี1แต้ม ผมบอกเรื่องนี้กับคนใกล้ชิด คนที่ผมรัก หวังดี ว่างานที่มึงทำ อาชีพที่มึงเลือก แม่งทำจนตายก็ไม่รวย แม่งก็ยังทำอยู่ได้ ทั้งทั้งที่ชีวิตเลือกทางเดิน เลือกอาชีพได้ เหมือนเลือกกางเกงใน มีคนหนึ่งผมบอกจนปากจะฉีก เงินเดือน 20,000 หักกินใช้ หักค่าใช้จ่ายทุกอย่างแล้ว แม่งเหลือเก็บ 2,000 คิดดูจะมีเงิน1 ล้านได้ แม่งต้องเก็บ 500 เดือน หรือ 41 ปี วันนี้อายุ 35 ถ้าเก็บ 41 ปี จะไปมีเงินล้านตอนอายุ 76 แต่ในความเป็นจริง อายุงานของคนจบที่ 60 อายุ 35 ลบ 60 แปลว่า เหลือเวลาทำงานแค่ 25 ปี เก็บ 2,000 คูณ 25 ปี ได้ 600,000 ทำงานทั้งชีวิต มีเงินแค่นี้เหรอ พอใช้ในชีวิตที่เหลือเหรอวะ นี่คือชีวิตที่ฝัน ผัวไม่ใช่ยังเลิก งานที่ไม่ทำให้มีอนาคต มีรายได้ไม่พอจะแดก ทำไมไม่เลิก ช่วงนี้ผมถึงย้ำบ่อยๆไง อาชีพเราคือรายได้เรา รายได้เราคืออนาคตเรา เคยมีใครนั่งคิดไหม จุดสูงในอาชีพเราอยู่ตรงไหน ได้เงินเดือนเท่าไหร่ ใช้เวลาเท่าไหร่ ส่วนใหญ่ไม่คิด ทำไปวันๆ อยู่ไปวันๆ แล้วเสือกหวังว่าชีวิตจะดีขึ้น ก็เหมือนที่ผมพูดประจำ มึงอยากเห็นปะการัง เห็นปลาการ์ตูน เห็นโลมา เห็นทะเลสวยๆ มึงเสือกขับรถไปเชียงใหม่ มึงจะเจอไหม บ้านพ่อบ้านแม่บ้านเกิด อยู่เชียงใหม่ ขับรถไปสุราษฎร์ มึงจะได้เจอพ่อแม่มึงไหม ลองนั่งนิ่งๆ คิดทบทวนครับ อาชีพที่เราทำอยู่ มันตอบโจทย์ มันมีรายได้พอจะไปทำให้ฝันคุณเป็นจริงได้ไหม ถ้าได้ไปต่อ แต่ถ้าไม่ได้ หาทางเดินใหม่ ผัวเหี้ย ผัวไม่ดี ผัวไม่เอาไหน ยังหย่ายังเลิกได้ งานที่ทำแล้วดักดาน ไม่รวย ไม่พอกิน กลับไม่ยอมเลิก สิริทัศน์ สมเสงี่ยม